ที่ที่ตำรวจ
到着しました。
ถึงแล้ว Drive อะไรอะเกียวโต Drive ไดเวอร์
Driving license ที่จะร้อนมาก
เดี๋ยวเราจะมาต่อใบขับขี่ของทากะนะ ที่นี่ก็เป็นสถานที่แบบว่าที่สำหรับต่อใบขับขี่โดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าเกิดตอนทำทากะต้องนั่งอบรมประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อต่อใบขับขี่ ลืมเอกสารอันนึงไม่แน่ใจว่าเอาได้หรือทำได้หรือเปล่า
รู้ไหมกะสาร อืมรู้ไหมกะสาร
ดูก่อน ผมยาวแล้วอะทากะ
อืม
ผมยาว
ยาวเลยใช่ไหม
ยาวเร็วมากเลย
ก็ตัดได้หรือเปล่า
อ่ะงั้นถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวไปตัดผม
อ่าใช่
เออ มีเวลา
ถ้าถ้าไม่ได้ก็ตัดผม
เออ ตอนนี้นะทากะก็เข้าไปอบรมนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง จริงๆอะทากะเอ่อได้รับจดหมายมาว่าใบขับขี่หมดอายุให้ไปต่ออายุใบขับขี่ ซึ่งมันประจวบเหมาะกับที่ตอนเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้าเนี่ยค่ะ อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะเป็นกุมภาพันธ์แล้วเอกับทากะ ปลายเดือนกุมภาพันธ์เราสองคนก็จะกลับไทยนะคะ จะไปทำบุญพ่อ ซึ่งการกลับไทยครั้งนี้ก็จะเป็นการขับรถที่ไทยครั้งแรกของทากะด้วยนะคะ ก็จะต้องมีใบขับสากลด้วย ฉะนั้นทั้งต่อใบขับขี่ที่นี่และก็ทำใบขับขี่สากลด้วย ก็ใช้เวลาอบรมนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จะได้ใบขับขี่เลย ซึ่งใบขับขี่ของทากะ ทากะเขาในใบขับขี่เวลาที่ทำผิดกฎหมายที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมีการหักแต้มนะทุกคน อาจจะแบบว่าถ้าทำผิดอันนี้จะโดนหักแต้มหนึ่งแต้ม สองแต้ม สามแต้มก็แล้วแต่นะคะ ก็คือจะโดนหักหักหักหรือถ้าทำผิดกฎจราจรหรือผิดกฎหมายมากๆ ก็อาจจะโดนยึดใบขับขี่ไปเลย แต่ตั้งแต่ที่ทากะเรียนใบขับขี่มาจนถึงตอนเนี้ยทากะไม่เคยโดนหักแต้มเลยนะคะ แต่ก็ เอ่อเลี้ยวผิดบ้างผิดนิดๆหน่อยๆมีบ้างอยู่แล้วนะคะ แบบว่าบางครั้งที่เอรู้สึกว่าเอ้ยทากะอะไรอันนี้อันนี้อันนี้ก็มีบ้าง แต่ว่าก็ไม่เคยโดนหักแต้ม รถคันนี้นะคะ ก็มีรอยถลอกที่ทากะชนฟุตบงฟุตบาทบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะทุกคน ก็แล้วตอนนี้ อย่างน้องมารวยอะค่ะ รถยนต์ของเราคันนี้คือซื้อมาตอนนี้ก็ประมาณหกปีจะหกปีนะคะ แล้วก็เป็นรถคันแรกที่เอกับทากะมีใช้ในญี่ปุ่นด้วย จริงๆอะทากะเขามีใบขับขี่ตั้งแต่เขาอายุแบบที่มันทำใบขับขี่ได้อะทุกคนคือน่าจะประมาณแบบว่าวัยรุ่น สิบแปด สิบเก้า ที่ทำใบขับขี่ได้ค่ะ ตอนนั้นพ่อทากะเขาก็แบบว่าให้ทากะกับน้องชายอะไป เรียนเพื่อมีใบขับขี่ แล้วก็ค่าสอบทากะบอกว่าสมัยที่ทากะวัยรุ่นตอนนู้นเด็กๆอ่ะค่าสอบ สองแสน เยนนะคะ ซึ่งเอไม่แน่ใจว่าตอนนี้ค่าสอบมันจะราคาขึ้นไปเท่าไหร่ แต่พอทากะได้ใบขับขี่มาทากะบอกว่าสอบครั้งเดียวผ่านเลยนะคะ หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าการสอบทำใบขับขี่ที่ญี่ปุ่นยากไม่ว่าจะการเรียนหรือการสอบเงี้ย แต่ทากะเขาสอบครั้งเดียวเขาก็ได้ใบขับขี่มาเลยนะ พอทากะได้ใบขับขี่มาค่ะ เขาก็ตอนนั้นพ่อก็ยังไม่ได้ให้ขับรถนะคะ เพิ่งทากะจะมาขับรถตอนที่ซื้อรถน้องคันนี้แหละค่ะ น้องมารวยคันนี้ ฉะนั้นมีใบขับขี่แต่ก็ไม่ได้ขับเลยนะคะ เพิ่งมาขับ คันนี้คันแรกครั้งแรกนะคะ เออ แล้วก็รู้สึกว่ามีรถสำหรับเอกับทากะสะดวกเรื่องอะไร ก็คือเราอะมีนัตโตจังใช่ไหมคะ นัตโตจังเนี่ยไม่สามารถที่แบบจะพานั่งรถไฟสาธารณะได้ แล้วเอกับทากะก็เป็นคนที่แบบชอบไปเที่ยวอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือแบบถ้ามีเงินและมีเวลาเราสองคนก็จะไปต่างจังหวัดกันบ่อยๆ หาเวลาวันหยุด สามวัน สี่วัน ห้าวัน เราก็จะไปต่างจังหวัดกัน ฉะนั้นการที่มีรถยนต์สำหรับเราก็คือสะดวกสำหรับนัตโตจังใช่หรือว่าอย่างเนี้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน้องสาวเอมา เรามีรถยนต์ส่วนตัวอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปเช่ารถ เราก็ใช้รถยนต์ของเราอะสามารถพาน้องไปเที่ยวได้ พาครอบครัวหรือรับเพื่อนไปเที่ยวได้ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามีรถก็คือมีค่าใช้จ่ายถูกไหมคะ คือรถคันนี้ของเราอ่ะผ่อนหมดแล้วนะทุกคน คือเอกับทากาจ่ายค่าใช้จ่ายคือไม่มีไม่ต้องผ่อนแล้วเพราะว่าจ่ายเสร็จแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายคืออ่าที่ญี่ปุ่นก็จะมีการเช็ครถนะคะ ตามกฎหมายก็คือทุกๆสองปีจะมีการเช็ครถ ซึ่งเมื่อวันก่อนเพิ่งไปเช็คเช็ครถมานะ ก็ คันนี้เป็นเครื่องยนต์พันหนึ่งพันห้าร้อยซีซี ค่าเช็ครถนะคะ ก็คือสองปีละประมาณ แปดหมื่น เยนค่ะ เขาก็อาจจะมีว่าเออต้องเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยางรถยนต์นะ ซ่อมอันนี้นิดๆหน่อยๆนะ ก็คือเช็คสภาพรถกันไปนะ ถามว่าเออก็มีรถก็สะดวก แล้วก็รู้สึกว่าไปไหนง่ายขึ้น สะดวกกว่าเวลาที่แบบฝนตกแดดออก หรือว่ามีธุระไกลๆรถยนต์ก็สะดวกดีค่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เอจะนั่งรอทากะอีกประมาณแบบว่าชั่วโมงนึงเลย ทากะเขานั่งอบรมนะ อ๋อเขาเริ่มบ่ายโมงสี่สิบ ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบเก้านะคะ อ่ะทากะเขียนมาว่าแล้วเดี๋ยวทำ international ใบขับขี่สากล ทากะเขาตื่นเต้นนะ เพราะว่าทำใบขับขี่สากลครั้งแรกค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็มานั่งรอทากะกัน แล้วเดี๋ยวมาดูสรุปว่า ค่าต่อใบขับขี่แล้วก็ทำใบขับขี่สากลมันจะราคาเท่าไหร่นะคะ อุ๊ยทากะ <laughs> อันนั้นน่ะทากะนารุวายะ อุ๊ย เดี๋ยวตอนนี้จะไปทำใบขับขี่สากลค่ะไงบ้างทากะ
เออ
เขาบอกว่าอะไรมั้ง ไปชั้นสอง
ไปไปชั้นสอง เป็ดครับผมอ่ะ
แปด
อีเกียอินเตอร์เนชั่นแนล
โอ้ ถ่ายรูปอีกแปดร้อยจ้ะ
頑張ってます。
เออ
よんてんご、さんてん。
โอเคได้แล้
ได้แล้วอ่าเกียงว่า
ว
International Driving Permit
โอเค
これね、
อ่ะ
あのーขับรถขับรถต่างชาติได้โอ
นอกจากไท้ยขับที่ไหนได้อีกอะทะกะ
อเมริกาได้ เกาหลีใต้ได้จีนก็ได้
อ่า อืม อืม
เออน่าจะยุโรปก็ได้
เหรอเออ
อืม แต่บางประเทศไม่ได้
เออ
เกาเช่นเกาหลีเหนือ หรือว่าอัฟกานิสถานประมาณนี้ไม่ได้
<laughs> อ่าแล้ววันนี้ใช้จ่ายราคาเท่าไหร่บ้าง
ใช้ทั้งหมดประมาณเจ็ดพันห้าร้อยเยน
เออ
เอ่อสองพันไม่ถึงสองพันบาท
เอา
เป็นไหม
เออไม่ไม่นะเพราะว่าใบขับขี่
อืม
international ที่ไทยก็ประมาณห้าร้อยบาทเท่ากันเลย
อืม
เออ
เออそう
ใช่
โอ้ยตื่นเต้นครั้งแรกรูปดูได้นะรูปดูไหม
ไม่น่ากลัวมากเลย
ไม่ <laughs> อืมอืมดีใจดีใจดีใจ
เออ
อ่ะขับรถที่ไทยจริงนะ
เออ
อืมมีเช่ารถซูซูกิมีไหม
ไม่แน่ใจเลยอะคิดว่ามีที่ไทยก็
อืม
ขับซูซูกิบ้าง
เพราะว่าถ้าคุยชินซูซูกิมากกว่าโตโยต้าฮอนด้าใช่
รถเราซูซูกิอืมสองคันเราซูซูกิก็เลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เมื่อกี้เขาเหมือนมีแบบว่าถามว่าช่วยแบบว่าบำรุงถนนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือหนึ่งพันเยนช่วยประเทศนะแล้วเขาก็ให้เลือกของถ้ากะก็เลือกเป็นนี้มา
เออใช่ ทีมเกียวโต
ที่ใส่การ์ดของเกียวโตซังกะ
ใช่ฟุตบอลทีมเกียวโตいくよえちゃん
โอเคเย้ถ้าตอนที่ทากะขับรถที่ไทยอ่ะถ้าใครมีคอมเมนต์เกี่ยวกับการขับรถที่ไทยก็เขียนมาบอกทากะได้นะคะ
ครับ อ๋อส่งให้หน่อย
ใช่ว่าเออแบบอันนี้ต้องระวังนะฉะนั้นใครมีคอมเมนต์เกี่ยวกับการขับรถที่ไทยก็เขียนมาแนะนำเราสองคนได้นะซึ่งตอนนี้ก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะลองดูข้อมูลว่าจะเช่ารถอะไรดี
わからへんครับ อืม ああそうや
ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืม
うんไม่ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยจริงๆใช่คิดว่าคือขาไปเรานั่งแอร์เอเชียก็จะหาที่เช่ารถแถวแถวแอร์เอเชีย
แต่สนามบินเช่าได้ใช่ไหมสนามบิน ครับ
เพราะว่าคืนแรกที่เราไปถึงไทยอะค่ะก็คือเราจะนอนโรงแรมแถวๆนั้นก่อนพักผ่อนให้เต็มที่แบบว่า
ดอนเมือง ครับ ครับ
ให้ทักอะนอนหลับเยอะๆ
ครับ
แล้วก็ตื่นมาขับรถ
โคราชไปโคราชอืมได้ได้
ไปบ้านใช่ ก็ plan ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวบีมาก่อน
บีมาก่อน
เดี๋ยวบีมาก็จะไปเที่ยวจังหวัดชิซูโอกะกันสี่วันนะคะ
ฟูจิ ชิซูโอกะฟูจิ เออภูเขาฟูจิ
นัตโตะด้วยบีแล้วก็เพื่อนบีไป
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยกลับบ้านจะเป็นครั้งแรก
อ๋อเมืองเหรอ
เพราะว่าตอนที่ทากะกลับไทยอ่ะ ตอนนั้นที่พ่ออยู่อะค่ะ ตอนที่พ่อยังอยู่
กับ
พ่อเขาก็จะแบบว่าขับรถพาทากะไปเที่ยว
ไหน
พ่อเคยพาทากะไปไหนบ้าง
อ่าหัวหิน
หัวหิน
กาญจนบุรี คุยไปครับ
กาญจนบุรี ใช่
อืม
ก็คือพ่อเคยขับรถตู้อะค่ะ แล้วมีรถตู้คันหนึ่งก็คือพ่อเป็นคนขับให้ทากะตลอด
A จาง A จาง B ตะกะかな
บี ใช่ ทากะอยากขับ
อืม
ให้แม่นั่งบ้าง
อืมอืม
โอเค ตื่นเต้นเย่
โอ้ย 嬉しい嬉しいดีใจ
อืมใจ
อืมตื่นเต้นครั้งแรก
อืม
จริงหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวตอนนี้คือมีรถยนต์อันนึงก็คือเรื่องที่จอดรถค่ะ
ครับ
จริงๆ ถ้าที่ญี่ปุ่นถ้าไม่มีที่จอดรถก็คือเขาก็ไม่ให้ออกรถถูกไหมทากะ
อืม ใช่
ทากะเคยอัดเล่าให้ฟังตอนที่ก่อนจะซื้อรถว่าเราอ่ะจะต้องไปที่ City Hall
ครับ
ไปแจ้งว่ารถเราอ่ะทะเบียนอะไรที่อยู่อะไรแล้วก็ที่จอดรถมีจริงไหมนะคะ เขาถึงจะออกใบให้ว่าเออคนคนนี้จะมีที่จอดรถ
อืม
แล้วเราก็เอาใบเนี้ยไปยื่นเป็นเอกสารรวบรวมเกี่ยวกับตอนที่จะซื้อรถด้วยฉะนั้นที่ญี่ปุ่นอ่ะ
อืม อืม
ถ้าใครไม่มีที่จอดรถที่แบบว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าใดๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเอกสารตอนที่เราจะซื้อรถก็จะซื้อไม่ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เอกับทากะก็จะไปจ่ายที่จอดรถที่ศาลเจ้านะคะ แล้วก็ตัวเองก็จะเข้าบ้าน ยังไงหวังว่าทุกคนยังจะไม่ลืมเราสองคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หานะจังก่อน บ๊ายบาย
อืมอยากขับรถที่ไทย